คืออากาศ มันจะมีทั้งหมด3อย่างที่ จะประสบความสำเร็จได้ 1. กล้าและลงมือทำ 2. คิดในแง่บวก 3. ออกจากกรอบที่ตัวเองยึดติดอยู่ แค่นั้นเอง ชื่อเอกชัยวรรณแก้วนะครับเป็นวิทยากรนะครับสอนศิลปะแล้วก็ตอนนี้ก็เขียนหนังสือแล้วก็แสดงละครด้วย
วิทยากรเฮ้ยต้องมีอะไรที่มันแบบแปลกไปกว่าเดิมแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทึ่งแล้วก็แบบเฮ้ยฉันคนนี้มาจริงๆหรอ
ตื่นเต้นก่อนเลยครับ
แทบจะน้ำตาไหล
ทุกคนอาจจะคิดว่าเราขาดโอกาสเราขาดความรู้แต่จริงๆเราที่ขาดก็คือกำลังใจ
โอ้เขาทำได้เยอะอะไรหลายๆอย่างได้เยอะมาก
หลายๆคนที่นั่งกันอยู่ มีโอกาสผมให้ขั้นต่ำเลยนะครับคนละ100แต่สำหรับคนอย่างพวกผม ติดลบเลย100
สิ่งที่เขาแสดงให้เห็น แม้กระทั่งเขาไม่มี สิ่งที่เรามีแต่เขามีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าเราอีก
เอาเรามาทำกิจกรรมกัน
เขาให้ลองครั้งแรกก็คือให้เราเขียนด้วยมือซ้าย
ไม่ต้องสวยเอาแค่อ่านออกแล้วก็สุดๆของคุณที่คุณทำได้
พอเขียนด้วยมือซ้ายเสร็จปุ๊บใช้ปากใช้ปากเสร็จปุ๊บใช้ไหล่ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบ มันยากนะ
วันนี้จะเป็นวันที่รู้สึกว่าอึดอัดที่สุด
ก็อยากจะเลิกนะแต่ก็ เขียนต่อสิอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ถนัดครั้งแรกมันก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทำ แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเอาชนะอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้
พอเราเห็นอะไรที่มันยากๆเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้แต่ถ้าเราลงมือทำเราทำได้ไหมครับ
เออมันก็ทำได้นะ
แต่ที่เราบอกว่ามันยากคือเราคิดไปเอง ทุกอย่างมันต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านร้อนผ่านหนาวถ้าคุณล้มอ่ะแล้วคุณไม่ลุกมันก็คือล้มตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณล้มลุกคลุกคลานแล้วคุณมายืนอยู่ แล้วมีคนตบมือคุณเก่งว่ะนั่นเนี่ยเขาเรียกว่ายืนอย่างสง่างาม ผมจะมีโจทย์ให้คุณนะครับและคุณเขียนภาพตามจินตนาการของคุณ
พี่เอกบอกว่าจะให้ทุกคนวาดรูปโดยที่วาดเป็นตัวผีเสื้อ แล้ววาดเป็นตัวดักแด้สิ่งที่ผมคิดขึ้นมาก็เอาละ คนที่ไม่ชอบวาดรูปจะทำยังไงดีวะ
แล้วก็ตายแล้วเจอต่ออะไรมาทำงานศิลปะ
วิชาศิลปะเป็นวิชาที่ ไม่ชอบมาตั้งแต่เด็ก
ตอนนี้รู้สึกเริ่มหนักใจแล้วครับ
คนที่ปีนเขาเอเวอเรสต์คนแรกเขาบอกว่าภูเขาที่สูงที่สุดที่ปีนยากที่สุดไม่ใช่เอเวอเรสต์ภูเขาที่ปีนยากที่สุดก็คือภูเขาในใจตัวเอง
เราคิดว่าทำไม่ได้ไว้ก่อน ใจมันหายไป 80% แล้ว
ที่เราว่าน่าเกลียดน่าเกลียดก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะ มันก็ดูโอเคอะ
ถ้าเราใช้เวลาคิดกับมันโดยที่เรายังไม่ลงมือทำมันก็ยังอยู่ในหัวนะครับ
ผมได้วาดรูปที่สวยที่สุดแล้วในความคิดของผม พอรูปนี้ผมไม่ได้ไปวาดเพื่อไปแข่งขัน ผมแข่งกับ ตัวเองคือวันนี้ผมเอาชนะตัวเองได้
ถ้าเราไม่กล้าคิดไม่กล้าทำคุณก็เหมือนอยู่ในกรอบแต่คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าออกมาจากกรอบของคุณเนี่ย คุณจะรู้ว่าเราก็ทำได้แต่ถ้าคุณคิดแล้วไม่ทำมัน เหมือนคำคำหนึ่งที่ผมเคยท่องไว้ตลอดผมจะบอกกับตัวเองที่เหนื่อยที่ท้อทุกครั้ง อย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้เมื่อยังไม่ได้ทำทุกครั้งแล้วผมก็ได้ยินคำพูดแบบนี้